สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องโอยหามากรอบมาเลยสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขสุขคน เลิกงานแล้วค่ะกลับมาฮอดบ้านมื้อนี้นางสิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่ง มื้อหยุดงานพี่น้องมื้อวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ กินตำบักหุ่งกัน อันนี้บักกออันนี้บักกออันเก่าที่นางขูดเอาไว้ค่ะ สีมันเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องค่ะเดี๋ยวตำกินก่อน <laughs> มื้อนี้มีผักกินแกล้มเด้อมื้อนี้นะ ลวกน้ำก่อน ตั้งน้ำก่อนพี่น้อง ลวกผัก ลวกผักอันนี้จ้ะเคลื่อนผักอีหยังเหรอ อีนางลืมซื้อตัวพี่น้อง เนี่ยกินกับส้มตำค่ะ แล้วก็มีชะอมหน่อยหนึ่ง พาเพียงน้องกินส้มตำ อันเขาอันนี้มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมาเดี๋ยวอีนางสิเฮ็ดตามได้อพี่น้องเด้อ นำท่านมีเวลาอยู่ แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยกินคนเดียวบ่ต้องอิหยังมากมายอันนี้แช่ตู้เย็นไว้ ครก กระเทียมบ่มี บ่เป็นหยัง <laughs> บ่ได้สำคัญดอกกระเทียมนะ ขอให้มีพริกก็พอแล้ว น้ำตาลนิดนึง พริกเม็ดใหญ่ดีจังเลยพริก ขากล่องไหมโอ้ เดี๋ยว <coughs> ชะอมอีนางสิบ่ลวก ชะอมสิกินสดๆพี่น้องแต่ว่าอันนี้สิลวกหน่อยนึง ลวกแบบพอเป็นพิธี นี่ แค่นี้พอเหลือไปกิน มื้อหน้านำอย่ากินหลายเปลือง <laughs> เชิญผักกันอย่างว่าที่มันอยู่ในน้ำนะพี่น้องฮะ ผักอันนี้นี่อีนางกินเป็นตอน มีผัวอุดรเดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง <laughs> ตลกมากเลย อีนางกินเป็นตอนอีนางมีผัวอุดรตอนนั้นอายุ16ปีพี่น้องคะเข้ากรุงเทพเข้าขึ้นกรุงเทพกับแม่น่ะตอนอายุ14ไปเฮ็ดงานร้านขายข้าวแกงเนาะ ตั้งแต่อายุ14นั่นแหละเฮ็ดงานร้านขายข้าวแกง อยู่ตรงวัดศรีบุญเรืองนะ ผู้ใดรู้จักไหมวัดศรีบุญเรืองนะ พออายุเขา16ปีเริ่มมีหมู่เนาะ เริ่มได้เรียนเริ่มมีหมู่เรียนกศน เรียนก็บ่จบดอกพี่น้องเอ้ยเรียนกศนก็เรียนตั้ง สองเทื่อ <laughs> สองเทื่อพุ่นจังจบ สมัยนั้น สมัยหมวยกำลังขึ้น <laughs> สมัยกำลังแตกสาว เรียนกศนได้หมู่หูจักหมู่ก็ไปออกจากร้านขายข้าวแกงไปอยู่บะร้านหมูกระทะเอ้ยเฮ็ดตอนคืนเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดไปเที่ยวไปกินไปพี่น้องช่วงนั้นนะสมัยนั้นนะ บัดทีนี้ได้ผัวคนแรกบัดทีนี้ผัวคนแรกก็อยู่ร้านข้างๆกันนั่นน่ะเป็นคนอุดรเอ้ยบ่แม่นคนหนองคาย คนหนองคายก็คบกันไปคบกันมามันก็พากลับไปบ้านมัน มันว่าสิพาไปเที่ยวว่าซั่น พอพาไปก่อนไปนั่นมันให้แม่มันให้พ่อกับแม่มันคุยกับแม่อีนางอยู่เด้ ว่าสิขอกันว่าสิมาตกมาแต่งก็สัญญากันสัญญากันเป็นอย่างดีพี่น้อง บัดทีนี้มันก็พาอีนางไปบ้านมัน ขึ้นรถทัวร์ไปบ้านมันจากกรุงเทพ จากขนส่งจากบขสน่ะโอ้ยตั้งหลายชั่วโมงพี่น้องเอ้ยจนกว่าจะไปถึงหนองคาย นั่งจน ดากปีน ลวกบ่ต้องโดนดอก ลวกแป๊บเดียวก็พอ นั่งจนดากปิ้นพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ว่าไปหนองคายเนาะ ไปถึงเราก็ยังบ่ฮอดเด้ต้องขึ้นรถสามล้อเข้าไปอีกเด้มาบ้านมันก็บ่ได้อยู่ในเมืองดอกอยู่ข้างในพู้นไกลอยู่ เออ ไปถึงนั่นแหละได้ผัวคนนี้แหละที่ว่า เกี่ยวข้าวเป็น <laughs> บ่เคยเกี่ยวข้าวบ่เคยเฮ็ดนาข้าวบ่เคยอยู่บ้านนี่นางเฮ็ดแต่อิหยังวะ ไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดไร่มัน มันพาไปเกี่ยวข้าวช่วงนั้นช่วงเกี่ยวข้าวพอดีพี่น้องเอ้ยก็ยังกลับมาคิดอยู่ซุมื้ออยู่ว่า บ่แม่นมันหลอกให้ไปซอยพ่อกับแม่มันเกี่ยวข้าวบ่คือพอเกี่ยวข้าวเสร็จถีบหัวเราถิ้ม <laughs> อีนางคิด อีหลีเด้ เป็นครั้งแรกที่ว่า เกี่ยวข้าวต้องไป ซอยก็เกี่ยวข้าวเนาะแล้วก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5พี่น้อง ไอ้เฮาก็เด็กกรุงเทพเนาะบ่เคยตื่นเช้าจั่งซี้เฮาเฮ็ดงานกลางคืนน่ะนะเฮ็ดงานร้าน หมูกระทะร้านโคขุนน่ะมันก็เปิดตอนคืนเนาะ จนกว่าจะปิดร้านปิดอิหยังก็เที่ยงคืนตี 1ตี 2แล้วก็ไปเที่ยวต่อจั่งซี้น่ะพี่น้องจนกว่าจะนอนจนกว่าจะตื่นเพราะว่าร้านมันเปิดตอนแลงอยู่แล้วนะอันนี้เฮาจะต้องมาตื่นตั้งแต่ตี 5ต้องลุกมาหุงข้าว นึ่งข้าวเพราะว่าแถวนั้นเขากิน ข้าวเหนียว แล้วอีนางก็บ่ค่อยกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันบ่แม่นข้าวหลักหั้นน่ะข้าวหลักของอีนางก็คือข้าวเจ้า บ้านอีนางกินข้าวเจ้า โคราชแต่วังน้ำเขียวน่ะเขากินข้าวเจ้ากัน อันนี้มีแต่ข้าวเหนียวเช้าก็ข้าวเหนียวเที่ยงก็ข้าวเหนียวแลงก็ข้าวเหนียว กินกับต้มกับต้มจืดกับข้าวเหนียวน่ะพี่น้องเออ แล้วทีนี้ตื่นแต่ตี 5ไปหุงคงหุงข้าว เลยนึ่งข้าวไปล้างจานออกล้างจานก็ล้างข้างในก็บ่ได้เดะต้องออกไปล้างข้างนอกเพราะว่าก๊อกล้างจานอยู่มันอยู่ข้างนอก โอ้ย ขี้คร้านเด้บ่อยากจะตื่นผัวก็ถีบให้ตื่นบอกว่าไปซอยแม่ว่าซั้น เดี๋ยวแม่เลาจ่มเอาว่าซั้นเอาก็ไปซอยก็ไปเฮ็ดตื่นแต่เช้าซุมื้อ ออกไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยครั้งแรกที่เกี่ยวข้าวจนเกี่ยวข้าวเป็น พอเวลาถึงพักเบรก พักเที่ยงนะนอนอีนางนอนหลับโกนคอกคอกอยู่เมื่อยแรงพี่น้อง แต่ก็ต้องเฮ็ดย้านพ่อปู่กับแม่ย่า ว่าเอานะ แต่ตอนไปถึงบ้านมันใหม่ๆนี่ ไทบ้านเขามาเดะมาหามาเบิ่งลูกไผ่หรือหลานไผ่นี่แล้วก็มาให้นางผูกคงผูกแขนกัน เขาว่าเดี๋ยวผิดผีว่าซั้น แต่ว่าพอมันกับแม่มันน่ะคุยกับแม่อีนางว่าจะมาแต่งมาขอมาแต่ง แม่มันก็บอกว่าเกี่ยวข้าวแล้วได้เงินค่าข้าวแล้วสิไปแต่งว่าซั้น อีนางก็เคยเกือบได้เป็นเจ้าสาวเคยเกือบได้แต่งงานอยู่ แล้วก็อยู่กับมันบ้านมันจนเกี่ยวข้าวแล้ว2 เดือนมั้ง แล้วบัดทีนี้น้าสาวอีนางโทรไปว่ากลับมาเลย เพราะว่าไปอยู่โดนแล้วบ่เห็นเขามาแต่งจักทีว่าซั่นอีนางก็เลยกลับ แม่มันก็หาพากันหาเงินให้อีนางกลับมา2,000ค่ารถให้เขามากิน แล้วก็เงียบจ้อยพี่น้องบ่มาแต่ง โทรไปอีกทีก็ว่าลงใต้กันทั้งเบิดว่าซั่นไปค้นไม้ ไปค้นไม้ว่าซั่น ข้าวที่เกี่ยวมายังบ่ทันได้ขายเอาไปเก็บก่อนขายบ่ได้ว่าซั่น อีนางก็ขึ้นมาก็ ขึ้นมากรุงเทพแล้วเนาะ มีมุงมีหมู่ก็เที่ยวกับหมู่คือเก่านั่นล่ะแล้วก็บ่ได้ผัวใหม่ <laughs> ได้ผัวใหม่ซ้ำบ่มาแต่งหลาย แล้วเวลาเขาพักเที่ยงเขาตำส้มกินกันนึ่งข้าวเหนียวตำส้มกินกันเนาะเขาก็จะไปเก็บอันเนี้ยตรงคูนาพี่น้อง ตรงคลองน้ำตรงคูนาหลายหลายแล้วก็มาต้ม ต้มเป็นหม้อใหญ่ๆเลย ส้มตำโคกหนึ่งถาดหนึ่งอ่ะแล้วก็อันเนี้ยถาดหนึ่งผักอันเนี้ยถาดหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวกินแซ่บคือหยังนี่เพราะว่ามันเมื่อยงานเด้ กินเป็นตอนนั้นแหละตอนได้ผัวหนองคายนะพี่น้อง มันบ่เปรี้ยวอีน้ำไปเติม พอละ บ่ต้องหยังหลาย ถ้วยเถยกับท่านในล่างดอกเดี๋ยวกินส้มตำก่อน แซ่ไปตั้งแต่2 มื้อที่แล้วอยู่ฝ่าวดาเด้อ มาแนมหยัง มาแนมหยังผู้บ่าว อยากกินส้มตำนำบ่ What you look you suit
Nei, jeg har bare lyst på et eller annet godt.
ฮะ
Jeg har lyst på noe godt. Jeg vet ikke hva jeg har lyst på.
Du har ingenting på spise?
Jo, plenty. Men du har meg en jordkopp.
แล้วแล้วมากินกับผักซี่จักหน่อยหนึ่ง ไอ้หาข้าวเตี๋ย แสงไฟก็บ่ค่อยจะพอดอกพี่น้องเอ้ย ไฟนั่งเป็นดวงน้อยแล้วก็สีส้ม สะเดา เอ้ยสะเดาว่าสั้น ผักขา ต่อไปเด้อผู้บ่าวเอ้ยเดี๋ยวจะเหม็นผักขาเด้ <laughs> คั่วกับโหโคกเด้อ เดี๋ยวอีนั่งเอาผักขาก่อน ต้องล้างบ่วะฮะ เขาฉีดยามาบ่เฮ้อพี่น้อง ปกติเห็น พ่อใหญ่เราซื้อผักหยังมากก็บ่เคยล้างเด้อกินเฮ็ดกินเลยเด้อ อีดีเด้อโอ้โอ้โอ้ อย่าหล่นแม่ละให้แต่มีหน่อยอยู่ ล้างจักหน่อยก็ได้ พ่อเดี๋ยวใบมันหายเบิด พ่อใหญ่เราเอา มากิน ส้มตำกันพี่น้องพร้อมแล้ว โอ้ย ขากล้องก็ได้ เออ หามือกระดูกลั่น พ่อใหญ่แล้วเอาอันสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมาตั้งแล้วสามเหลี่ยมไฟสามเหลี่ยมนะ ไฟคริสต์มาสนะ บอกว่าบ่ต้องเอามาตั้งมันเปลืองไฟ มา เคยอย่างว่าลืมซื้อว่ะ หลังเด้อมือเล็บน้ำท่านตัดซื่อๆ หอมผักชี พริกเผ็ดเว้ย อืม อืมแซ่บ อืม พริกเผ็ดเถอะวะ อุ่นไก่อุ่นเกี๊ยวมาพี่น้องเผ็ด พริกกับบ่แพงดอกสันคันจะเผ็ดขนาดนี้ ผักคาการง่ายครับ กินกับจูบปากผัวพี่น้อง ใครตัวบ่เอาสตอมานำ โอ้ยหอม ให้งานได้เงินอยากกินหยังก็กินพี่น้อง ผักไทยแซ่บที่สุดเลย เออ น้ำตำมือ ส้มตำเบิดนี้จากแล้ว พักกันเลยไหม แซ่บ ผักไอ้หยังว่านึกชื่อบ่ออกไปพี่น้อง นั่งกินไปนักนึกชื่อไปนำเด้อเนี่ย คันจองบ่ ผักกันจองบ่ แม่นบ่เหรอ แม่นผักกันจองบ่เหรอ โอ้ยเผ็ด เผ็ด เผ็ดพี่น้อง มากินบักม่วง ม่วงมัน โอ้ย เบื่อโทรศัพท์จังเลย แก้เผ็ด บักม่วงมันก็จะสุกแล้ว ปาดบักม่วงให้พ่อใหญ่ก่อน เริ่มเหลืองแล้วบักม่วง แต่ก็ยังดีเด้เนี่ยนะ แพงเด้ ซีมมันก่อน หวานมากเลย ยังดีอยู่เลยค่ะ แล้วคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ นะ ฝานมะม่วงให้พ่อใหญ่กินกัน แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆ นะพี่น้อง โอ้ย อีนางเผ็ดอะ น้ำหูน้ำตาไหลพี่น้องค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย